ร้านเด็ดเมืองพาน ร้านนี้ FC ปี้น้องเมืองพานเฮา คอมเมนต์มาจวนหื้อผมไปจิมนักขนาด เปิ้นว่าถ้าตั๋วมักลู่ลองไปจิมผ่อเต๊อะ รับรองบ่ผิดหวังแน่นอนอี้วะครับ มาจัดไปครับผม มาครับ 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 วันนี้ผมอยู่ตี้ร้านลาบครัวคนยอง บ้านป่าแขม ตำบลป่าหุ่ง บรรยากาศดี ตี้จอดรถสะดวก ก๋านเดินตางเริ่มตี้แยกบ้านเก่า กาดหกแยก เลี้ยวซ้ายขับไปตางวัดเกตแก้ว ขับต่อไปตางวัดหนองบัวเงินนะครับ ขับผ่านวัดหนองบัวเงินไปเรื่อยๆ ขับไปตางบ้านป่าซาน ร้านลาบครัวคนยอง จะอยู่เลยวัดทรายมูลป่าซานประมาณ 200 เมตร ร้านอยู่ตรงป้ายซุ้มหมู่บ้านป่าแขมพอดีเลยครับ วันนี้มีใจ๋ใค่อยากกิ๋นอะหยังแดงๆ เลยจวนแม่กิ๊บมาร้านลาบครัวคนยองเนาะ ของกิ๋นลำๆ เปิ้นมีหื้อเลือกหลากหลายนะครับ ตี้สำคัญราคาบ่แปง มานั่งจิบน้ำมีฟองเย็นๆ แกล้มลาบแกล้มลู่นี่อย่างเหมาะเลยครับ ปาดโธ่ ถังสองถังนี่นะ ผักกับลาบครับผม ผักสดๆ ตักคนเดียวได้เลย คาวตองของมักตักไปนักๆ หน้อย สหายสายลู่ สั่งลู่เสร็จก็มาตักหมี่ขาวทอดกรอบคนเดียวได้เลยนะครับเนาะ หมี่ขาวทอดเปิ้นทอดใส่กระปุกใส่ถังไว้เป๋นถังใหญ่ สหายสายข่า ถ้ามาเถิงก็สั่งน้ำมีฟองเย็นๆ จิบก่อนก็ได้นะ แต่ว่าผมวันนี้น้ำเปล่านะครับ อันนี้เป๋นพริกลาบแล้วก็น้ำหอมดอง เปิ้นมีหื้อปรุงเพิ่มคนเดียวได้ สั่งไปบ่เมินมาละครับ ซาจิ้นขมๆ วันนี้ผมบ่ได้สั่งลาบ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะเน้นลู่ ลู่ข้นๆ มันแพ ครัวในเครื่องในทอด บะแก้วแล้วก็มันสดๆ จัดมาเป๋นชุดใหญ่ๆ เต็มระบบเลยครับ ลู่ตี้นี่ยังบ่ได้จิมกำเตื้อ แต่ฮู้เลยครับว่าลำแน่นอน ผ่อกะครับดู ลู่เปิ้นข้นหนัวเหมาะขนาด ส้มตำยำแซ่บต่างๆ ก็มีเนาะ เป๋นเมนูสำหรับสาวๆ ตี้บ่กิ๋นดิบกิ๋นแดงนะครับเนาะ นอกจากลู่เมนูนี่คือซิกเนเจอร์ เสือร้องไห้ย่าง ลองสั่งผ่อเต๊อะ ลำขนาด หวานนุ่มขนาดเลยครับผม ถ้วยนี่แก๋งอ่อม บ่ก้อยหันร้านลาบไหนขายเต้าใดนะครับเนาะ แก๋งอ่อมกบครับ ของโปรด จัดมาหนึ่งถ้วย มาครับ มาครับ ของกิ๋นตี้เฮาสั่งก็ครบเรียบร้อย เริ่มจิมก็เริ่มจากนี่เลยครับ มาเพื่อสิ่งนี้ ลู่ครับลู่ ผ่อก้า ครัวหมี่เปิ้นหื้อมานักขนาด บะแก้วกับมันสดๆ มันแพเปิ้นก็มีหื้อ ใส่หมี่ทอดกรอบไปแหมหน้อย ผ่อกะครับผม ล้นละ ล้นถ้วยละครับ เครื่องเปิ้นหื้อมาแน่นขนาด มา หีบลู่ลำๆ พรดๆ อาดโซ่ปี้น้องเอาอาเหย หวานจั๊วะ เข้มข้นถึงเครื่อง หอมพริกลาบขนาด หอมถึงครัวหมี่ เครื่องในกรอบๆ คบใส่บะแก้วสดมันสด ปาดติโธ่ ลงตั๋วแต๊ๆ สมจื้อสมราคาอย่างตี้ FC เปิ้นจวนมาหื้อจิมเลยครับ ลู่ร้านนี้ลำจ๋นบ่อยากจะสวะจ๊อน ใผมักลู่มาเต๊อะครับ รับรองบ่ผิดหวัง แหมนึ่งเมนูเด็ด ซาครับ ซาครับ ซาขมๆ เผ็ดๆ กุ้ยกิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ ซาตี้นี่เปิ้นใส่ตับสดๆ มาหื้อ บอกได้กำเดียวครับ หวานจั๊วะ นี่เสือฮ้องไห้ เสือฮ้องไห้ของร้านลาบครัวคนยอง นุ่มหอมฉ่ำ ลำบ่เหมือนร้านอื่นเลยครับ ผมตึงว่าเหมาะ มาครับผม ส้มตำ บ้านเฮาฮ้องว่าตำส้มเนาะ ตำบะก๊วยเตดเนาะ ครบรสเหมาะขนาด แล้วก็นี่เลยครับ แก๋งอ่อมกบ ถ้าบ่กิ๋นกบก็สั่งแก๋งอ่อมเนื้อก็ได้ แต่ว่าผมมักกบ แล้วก็แหมอย่างมันหากิ๋นยากเนาะ แก๋งอ่อมกบนี่นะ ร้านลาบเมืองทั่วไปบ่ค่อยได้เยียะขายกั๋นเนาะ เหมาะขนาดแก๋งอ่อมกบ ข้นเหมาะ ปกติแม่กิ๊บเปิ้นบ่กิ๋นดิบ ก็จัดเมนูลาบอีสานไปเนาะ ตี้นี่ก็มีตึงลาบเมืองลาบอีสานนะครับ นี่ครับผม นี่คือวิธีกิ๋นลู่ของแม่กิ๊บ <laughs> อยากลองจิมแหละ จิมลู่หรือว่าจิมแคบหมูโชว์นี่ <laughs> เสือฮ้องไห้ย่าง ผมกับแม่กิ๊บบอกเป๋นเสียงเดียวกั๋นว่าลำแต๊ๆ ตำบะก๊วยเตด ตำส้มก็สุดยอด มาเน่อครับ เอาอาปี้น้องจาวเมืองพานและใก้เคียง คนใดมักลาบ ลู่ ซา ส้มตำ ยำแซ่บต่างๆ เหมาะๆ ร้านลาบครัวคนยอง ร้านนี้ของกิ๋นลำ บรรยากาศร้านก็ดีสะอาด มีหลายซุ้มหลายมุมหื้อเลือกนั่งเนาะ ร้านเปิด 10 โมงเกิ่งถึง 3 ทุ่ม หยุดทุกวันพระ มาครับ ลำแต๊ๆ ร้านนี้ ขนาดเบียร์บ้านทุ่งยังว่า อ้ายก็ยังมาหีบหมดถ้วยหมดจ๊อนยังอี้ มา เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างหื้อ บ่ถ้าเอาไปล้าง เดี๋ยวอ้ายจะหีบหื้อเหลี่ยมมาก